สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะคะกับช่วง On the Tee และ On the Green นั่นเองช่วงนี้เทคนิคเพียบเลยทีเดียว และที่สำคัญนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีช่วง Lady Tee ด้วยอะแต่เริ่มแรกเลยดีกว่ามาถามโปรนบก่อนว่า On the Tee และ
อืม ครับ อืม ครับ
On the Green มีช่วงว่าอะไรบ้างคะ
ก็ทั้ง On the Tee และ On the Green นะวันนี้เป็นคิวของโปรเชนสารวัตรมานิตยกุลนะ
ค่ะ โอ้โหควบสองเลย
ควบสองเลยนะโดย
ค่ะ
On the Tee เนี่ยโปรเชนให้ชื่อว่าศอกขวาค่า slice เนี่ยศอกขวา
อืมชื่อเท่อีกแล้ว
เออทำไงไม่ให้ตี slice นะเดี๋ยวต้องดูนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ว On the Green ล่ะ
อืม
คะ
On the Green นะครับ ก็โปรเชนให้ชื่อว่าหนึ่งความคิดอ่าเป็นน่าน่าจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาแหละตามสไตล์โปรเชนใช่
อืม อีกแล้วใช่ไหมอ่าแต่สำหรับ Lady T นะคะบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่โปรทิปเอามาฝากกันนั่นเองกับชื่อตอนว่า
อืม
gear effect เออ gear effect จะเป็นยังไง
อืม
และเทคนิคนี้เผลอๆ
นะ
ไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงใช้ได้ คุณผู้ชายก็อาจจะใช้ดีด้วยอ่ะเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ค่ะเทคนิคดีๆเอามาฝากกันอย่ารอช้าไปชมพร้อมๆกันค่ะ
อ่าถูกต้อง
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ท่านนักกอล์ฟครับถ้าเราพูดถึงปัญหาใหญ่ๆในการตีกอล์ฟเราคงหนีไม่พ้นปัญหาจากการตีสไลด์นะครับ การตีสไลด์นอกจากจะทำให้เราตีไม่ได้ทิศทางแล้วมันยังทำให้เราเสียระยะไปมากๆเลยทีเดียวจากผลวิจัยนะครับพบว่านักกอล์ฟมือใหม่กว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องเผชิญหน้ากับการตีสไลด์ในขณะเริ่มเล่นกอล์ฟและนักกอล์ฟนะครับทั่วโลกมีปัญหากับการตีลูกสไลด์มากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมหลายคนที่กำลังฟังผมในขณะนี้ คงกำลังพยายามเอาชนะคู่ต่อสู้ตัวฉกาจคนนี้อยู่ไม่มากก็น้อย หลายต่อหลายคนนะครับพยายามเอาชนะศัตรูตัวร้ายอย่างอาการสไลด์ด้วยหลายต่อหลายวิธีตำรากอล์ฟนะครับหลายต่อหลายเล่มก็นำเสนอวิธีการเอาชนะการตีสไลด์ แต่สำหรับบางคนมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรือเมื่อเอาไปทำแล้วก็อาจยังแก้ไขไม่ได้วันนี้นะครับผมขอนำเสนออาวุธชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับเอาชนะศัตรูตัวร้ายอย่างอาการสไลด์นั่นก็คือข้อศอกขวาสำหรับนักกอล์ฟถนัดขวาอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าคนที่ตีสไลด์เกิดจากอาการสวิงแบบนอกเข้าในหรือ outside in นั่นเองนักกอล์ฟนะครับที่ตีแบบ outside in ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไรก็ตามจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือข้อศอกขวาของพวกเขา จะไม่ติดลำตัวซีกขวาในขณะเริ่มต้น downswing จนมาถึงตำแหน่ง Impact เพราะฉะนั้นนะครับวิธีแก้สไลด์ที่ผมจะนำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ง่ายๆเลยก็คือการรักษาข้อศอกขวาให้ติดลำตัวซีกขวาให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น downswing จนมาถึงตำแหน่ง Impact เราจะพบนะครับว่านักกอล์ฟที่ตี flight ball draw ทุกคนในโลกสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องมีเหมือนกันภายใต้สวิงที่แตกต่างกันก็คือศอกขวาที่ติดอยู่กับลำตัวซีกขวาตั้งแต่เริ่มต้น downswing จนมาถึงตำแหน่ง Impact ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าการที่ศอกขวาติดลำตัว จะส่งผลให้แขนและมือนะครับเดินทางจากด้านในออกไปหาลูกและทำให้แนวสวิงเป็นแบบ Inside Out หรือตีจากในออกนอกนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าแม้โปรแต่ละคนนะครับจะมี character สวิงที่แตกต่างกันออกไปหรือมีศอกขวาที่ติดลำตัวหรือศอกขวาที่กางออกในขณะ top ของ backswing แต่ในจังหวะเริ่มต้น downswing นะครับเขาจะนำเอาศอกขวาเข้ามาหาลำตัวซีกขวาทันที และจุดนี้เองครับคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้นักกอล์ฟมีแนวสวิงแบบ in to out และเป็นหัวใจสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการรักษาอาการตีสไลด์ได้อย่างดีที่สุดท่านนักกอล์ฟคนใดนะครับที่กำลังพยายามหาวิธีต่อสู้กับศัตรูตัวร้ายอย่างอาการตีสไลด์ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับนี่คือประตูบานแรกที่จะทำให้ท่านสามารถมีแนวสวิงที่เป็นแบบในออกนอกและเป็นอาวุธชิ้นสำคัญที่จะทำให้ท่านเอาชนะอาการตีสไลด์ได้นั่นเองแต่อย่าลืมว่าเมื่อท่านผู้ชมต้องการให้ศอกขวาติดลำตัวศอกขวาจะต้องเริ่มติดลำตัวให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น downswing จนมาถึงตำแหน่ง Impact สู่การมีแนวสวิงแบบ In to Out และก้าวข้ามผ่านอาการสไลด์ไปได้ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ท่านนักกอล์ฟเคยเป็นไหมครับ ในช่วงเวลาที่เรากำลังแก้วงสวิงหรือพยายามปรับเปลี่ยนวงสวิงให้ใช้งานได้ดีมากขึ้นทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้หรือถ้าทำแล้วนะครับเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนักเราก็จะกลับมาตีวงเดิมหรือกลับมาตีในท่าผิดๆแบบเดิมพยายามแก้มาหลายปีก็กลับวนมาสู่จุดความผิดพลาดเดิมๆตลอดในวันนี้นะครับผมจะพาท่านนักกอล์ฟไปดูกันว่าสาเหตุแบบนั้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไร นักกอล์ฟนะครับที่พยายามแก้วงสวิงให้ดีขึ้นแต่ความผิดพลาดท่าทางผิดๆที่เราพยายามเอาชนะก็ย้อนกลับมาหาเราเหมือนเดิมที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะแก้มันอย่างจริงจังนะครับ หลายคนพยายามอย่างสุดหนทางแต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำไม่ได้จริงๆเหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวัฏจักรของกีฬากอล์ฟแต่ถ้าท่านใดนะครับประสบปัญหาแบบนี้อยู่อย่าได้ตกใจหรือล้มเลิกไปนะครับมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกว่า การที่นักกอล์ฟพยายามแก้วงสวิงแล้วทำไม่สำเร็จ สาเหตุสำคัญนะครับที่เป็นปัจจัยให้พวกเขาทำไม่ได้ก็คือ ความคิดที่มีมากเกินไปในขณะที่แก้วงสวิง หรือความคิดที่มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองครับ การที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดในสวิงนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแก้ไขไปทีละข้อ ไม่ใช่การแก้ไขหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน นักกอล์ฟนะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แก้วงสวิงและไม่ประสบความสำเร็จเกิดจากการพยายามแก้ไขในสิ่งผิดพลาดมากกว่าหนึ่งหลายท่านฟังมาถึงตอนนี้อาจสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมการแก้วงสวิงทำหลายๆจุดไปพร้อมกันถึงทำไม่ได้ ที่เป็นแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าวงสวิงกอล์ฟของทุกๆคนเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีสั้นๆ การที่เรานะครับจะไปพยายามใช้สมองสั่งการให้ร่างกายกำหนดท่าทางต่างๆ ย่อมไม่สามารถทำได้หลายๆอย่างไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาอันสั้นขนาดนั้น ไทเกอร์วูดส์เองก็เคยกล่าวไว้ว่าในเวลาที่เขานะครับอยู่ในช่วงปรับวงสวิงกับโค้ชคนใหม่ เขาไม่เคยคิดก้าวกระโดดหรือปรับหลายๆอย่างไปพร้อมกัน แต่เขาจะพยายามปรับไปทีละจุด แก้ไขให้ได้ทีละข้อ เมื่อเขาแก้ไขจุดเหล่านั้นได้แล้ว เขาค่อยเริ่มต้นแก้ไขในจุดใหม่ๆต่อไป ไทเกอร์เองนะครับเคยบอกไว้ว่าต่อให้เขาเก่งขนาดไหน เคยชนะเมเจอร์มากี่ครั้งก็ตาม แต่เขาก็คือมนุษย์ มนุษย์เราไม่สามารถฝืนกฎเกณฑ์พื้นฐานของธรรมชาติได้ ไม่มีใครสามารถใช้สมองกำหนดหลายสิ่งได้ในเพียงแค่ช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที หรืออย่างริกกี้ฟาวเลอร์นะครับ ริกกี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่เด็กนะครับเขาทราบดีว่าตัวเองมีปัญหากับการ backswing ที่ดูแบนเกินไป หรือ backswing ที่ดูแฟตเกินไปมาตลอด แต่เขานะครับได้กล่าวว่าที่หลายคนวิจารณ์ว่าทำไมเขาถึงไม่แก้ไขในจุดนี้ ไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองไม่อยากแก้ไขนะครับ แต่เขาพยายามแก้แล้วแต่มันไม่เคยทำได้เลย จนล่าสุดนะครับริกกี้ฟาวเลอร์ได้มาเรียนกอล์ฟกับบุชฮาร์มอน บุชนะครับได้ให้คำแนะนำในการแก้ไข backswing ของเขาให้เป็นแบบ one plane มากขึ้น โดยบุชนะครับขอให้ริกกี้ลองทำตามคำแนะนำของเขาเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น โดยห้ามคิดเรื่อง mechanic สวิงอื่นๆ โดยเด็ดขาด และเวลาผ่านไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับริกกี้ฟาวเลอร์ก็สามารถไขกุญแจของการ backswing ใหม่ ให้เป็นแบบ one plane มากขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ริกกี้บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดสิบกว่าปี เขาเองก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยากอย่างที่เขาคิด แต่มันเป็นเพียงแค่หนึ่งความคิดในขณะสวิงเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงของปรับวงสวิง หรืออยากแก้ไขวงสวิงให้ดีขึ้น อย่าลืมนะครับ ลองทำมันทีละข้อจนหาย เราค่อยเริ่มต้นทำในข้อต่อไป อย่าพยายามใส่การแก้ไขหลายๆสิ่งไปในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำสิ่งเหล่านั้นไปพร้อมกัน
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Lady D ครับสัปดาห์ต้นเดือนแบบนี้เราก็อยู่กับโปรทิปเสียงพรโลดนะครับ วันนี้เราได้เกียรตินะครับมาถ่ายทำที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะครับ เรามายืนกันอยู่ที่ tee off โปรทิปต้องมีทิปดีๆมาฝากกันแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องหัวไม้หรือเปล่าอะไรครับ
วันนี้เป็นเรื่องของ gear effect ค่ะท่านผู้ชม
อ่าชื่อตอนว่า gear effect
ค่ะ หลายท่านเนี่ยจะสังเกตว่าเวลา tee off มักมีปัญหา slice แล้วส่วนใหญ่จะคิดว่า pass outside in หรือเปล่า หรือว่าหน้าไม้เปิดตอนปะทะลูก
อืม อืม ใช่คือ
แล้วอืม
คนส่วนมากจะคิดว่าเมื่อตี slice เนี่ยคือ path วงสวิงผิด ไม่ก็หน้าไม้เปิดเลยทำให้สไลด์
ค่ะ แต่ว่าลืมนึกไปว่า driver เนี่ยเป็นไม้อันเดียวนะคะที่ปัก tee ได้สูง แล้วเป็นไม้อันเดียวที่เราตีเสยขึ้น
ครับผม อืมใช่
เสยขึ้นเยอะด้วยอย่างค่าของ แอล พี จี เอ Tour ค่ะ สามองศาเลยนะคะ
อ่ามุมเสยสามองศา
ใช่มุมเสยฉะนั้นคือหลายท่านบางทีที่เห็นน่ะเออนักกอล์ฟจะจดไม้อ๋อทุกคนอยากให้กลางไม้ก็จะจดจดลูกไปที่กลางไม้เลย
อืม
ซึ่งปรากฏว่าพอเราตีจริงๆ เราตีจังหวะที่ไม่ได้ hit down เหมือนเหล็ก
ครับผม
เราตีเสยขึ้น
อืม
พอเสยขึ้นปุ๊บ จังหวะที่หัวไม้ยกขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าลูกมันอยู่ที่โคนไม้ละ
ครับผม อ๋อมันมาทางโคน
ค่ะ
ใช่ คือหรือเข้าใจง่ายๆ ถ้าเรา set up เนี่ย ปกติถ้าเราเอาลูกกอล์ฟไว้กลางไม้
ค่ะ
พอผมยกแขนขึ้นมาปกติเนี่ย
ค่ะ
ในมุมเท่าเดิม ไปอยู่ที่โคนละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจดลูกที่กลางไม้ในหัวไม้
ค่ะ
นั่นแปลว่าถ้าคุณตีมุมเสยมา คุณต้องตีเข้าโคนแน่ๆ
ใช่ แล้วนี่เป็นสาเหตุที่ว่าพอหัวไม้มันเป็น
อืม
curve อะค่ะมันเป็นกลมๆ
ครับผม
คือลูกก็จะแบบพอโดนปุ๊บ มันก็จะสไลด์ไปขวา
อืมคือมันจะเข้าโคนก่อน
จริงๆแล้ว ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
driver ถ้าผิดเนี่ยจะต้องผิดที่ตีลูกออกปลายปลายไม้ดีกว่า
ควรจะเป็นที่ที่ควรจะเป็นคือกลางหน้าไม้เนี่ยดีที่สุดแน่นอนหรือไปค่อนไปทางปลาย
ใช่ถ้าให้เลือก ค่อนปลายใช่ เพราะว่าถ้าปลายนิดหน่อย
ครับผม
ลูกก็จะ curve draw
อืม
driver เราต้องการลูกลูก draw มากกว่า วิธีการเช็คง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าต้องปลายแค่ไหน
อ่า
เราก็ set up ก่อน set up แบบ set up แล้วเรายกขึ้นมาให้พอดีกับลูก
ครับ
แล้วเราค่อยปล่อยมันลงไปวาง
อืม
นั่นก็คือตำแหน่งที่สบายที่สุดแล้วก็ธรรมชาติที่สุดละ พอตีขึ้นมาปุ๊บ
อืม
สวิงจริงมันจะขึ้นมากลางไม้พอดี
คือพอเราจดยกลอยพอดีกับลูกแล้วพอเราปล่อยวางเนี่ยมันมาปลายไม้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แน่นอน ใช่แล้ว
และนั่นแหละคือมุมที่จะเข้า Impact ลูกได้กลางหน้าไม้ที่สุด
ค่ะ
ครับผมก็เป็นทริปดีๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าย้อนแย้งตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมอืมอืม
เพราะว่าโปรในระดับอาชีพหลายคนก็มีการจดหัวไม้ในลักษณะค่อนข้างปลาย
ค่ะ ถูกต้อง
ครับผมก็ลองปรับเปลี่ยนดูครับ ลองจดให้ปลายมากขึ้น คุณอาจจะตีได้แม่นยำมากขึ้นเข้ากลางหน้าไม้มากขึ้นวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ Lady T ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห บอกเลยนะ เรื่องเทคนิคเนี่ยไม่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
อืม
เทคนิคเลิศอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถามจริงเหอะชื่อตอน
อืม
เอาจริงโปรนพนึกว่าเป็นโปรเชนปอประมุขจะไปแข่งอะไรกับมวยชกมวยกับใครหรือเปล่ายังไง
อืม โอ้โห เออใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะครับโปรเชนเนี่ยบอกให้ให้ชื่อตอนว่าศอกขวาค่า slice เนี่ยนะเพราะว่าเป็นอาการรักษาโรค
ค่ะ เออ ค่ะ
slice หรือว่านักกอล์ฟที่ตีแล้วออกขวาเยอะๆนะก็บอกว่าให้ศอกขวาติดลำตัวในขณะเริ่มต้น
อืมค่ะ
backswing ไปไปจนถึงตำแหน่งเข้าปะทะลูกนะถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
slice ก็จะหายไป
อ่า
นะ
อ่าสำหรับ On the Green ล่ะคะ
นะ on the green หนึ่งความคิดของโปรเชนนะเป็นแนวคิดนะการซ้อม
อืม ค่ะ
ในขณะปรับสวิงไม่ควรจะแก้ไขหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับแต่ว่า
อ๋อมันตั้งสมาธิไม่ได้ไงใช่ไหมอ๋อ
คือ มันสับสนไงนะให้ให้แก้ทีละจุดแล้วก็ให้หายก่อนแล้วค่อยเริ่มจุดต่อไปนะเป็นแนวคิดในการปรับสวิงของไทเกอร์วูดส์แล้วก็ริกกี้ฟาวเลอร์ด้วยนะครับ
นี่อ่ะเป็นการเอาเทคนิคของนักกอล์ฟคนดังมาใช้ส่วนของ
อืม
Lady T นะคะในตอน Gear Effect เนี่ยนะโปรทิปค่ะพูดถึงเรื่องของผลกระทบของการจรดลูกในการตีหัวไม้นั่นเองนะคะว่าถ้าเกิดว่าจรดลูกด้านหน้าไม้เนี่ยในแต่ละตำแหน่งนะคะ เข้าปะทะเป็นมุมเสยขึ้นก็จะทำให้หน้าไม้ตอนเข้าปะทะไปอยู่ที่โคนไม้นั่นเองอืมค่ะ
อืมโปรทิปก็จะเสนอให้จรดลูกที่ปลายไม้เล็กน้อยนะ
ค่ะ
พอตีเข้ามาก็จะเป็นมุมเสยแล้วก็จะตีเข้ากลางหน้าไม้ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเป็นทิปง่ายๆที่
อืม ค่ะ หลายคนมองข้ามอ่ะ
ใช่นั้นคือนักกอล์ฟสุภาพสตรีใช้ได้
อืม ค่ะ
แต่ว่านักกอล์ฟสุภาพบุรุษก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ่ะถูกต้องเอาเป็นว่าวันนี้เทคนิคดีๆมีอยู่เพียบเลยนะคะ
นะ
ลองเลือกใช้ดูแล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกกันก่อนนะคะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ